สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรากลุ่มเยาวชนไทยโรงเรียนอนุบาลค้อวัง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขตหนึ่ง เครือข่ายคุณภาพการศึกษาวังคู่ฟ้า
จะมานำเสนอโครงงานคุณธรรมเรื่อง
เยาวชนไทย รักสิ่งแวดล้อม น้อมนำความพอเพียง Save the world Save my life
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชนะการคำเอี่ยม กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปวลิสาหีบแก้ว กำลังเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวราดารักษาศรีค่ะ กำลังเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ค่ะ
ลำดับต่อไปจะขอนำเสนอที่มาและความสำคัญของโครงงาน เนื่องจากปัจจุบันโลกของเรามีประชากรเพิ่มมากขึ้น การนำทรัพยากรทางธรรมชาติมาใช้ ก็มีปริมาณเพิ่มมากขึ้น ทำให้เกิดปัญหาการขาดแคลนทรัพยากร สิ่งแวดล้อมถูกทำลาย ปัญหาขยะล้นเมืองเกิดมลพิษทางน้ำทางอากาศ ลักษณะภูมิอากาศเปลี่ยนแปลง เกิดภัยพิบัติต่างๆ โรงเรียนอนุบาลค้อวังจึงเล็งเห็นความสำคัญของโครงงาน จึงได้นำเอาวัสดุเหลือใช้ที่ทุกคนคิดว่ามันคือขยะ มาดัดแปลงเป็นข้าวของเครื่องใช้ ให้เกิดประโยชน์ได้สองอันน้อยที่จะทำให้โลกของเราน่าอยู่สวยงามตลอดไป ที่มาของปัญหาคือขยะจากกล่องนมทำให้เกิดความสกปรกไม่น่าดูแก่ผู้พบเห็น สาเหตุของปัญหาปัจจัยภายในจำนวนกล่องนม ขวดพลาสติกที่นักเรียนดื่มในแต่ละวันมีจำนวนมาก ปัจจัยภายนอก หนึ่ง การเก็บกำจัดขยะของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีความล่าช้าทำให้ปริมาณขยะมากจนล้นออกมานอกถังขยะ สัตว์มาคุ้ยเขี่ยทำให้ขยะกระจัดกระจาย สอง สัดส่วนถังขยะและปริมาณขยะไม่สมดุลกัน สาม ผู้ปกครองคนในชุมชน เป็นแบบอย่างที่ไม่ดีทิ้งขยะไม่เป็นที่ขาดวินัย ไม่ดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม วัตถุประสงค์ที่ทำโครงงาน เพื่อน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปฏิบัติเพื่อปลูกฝังจิตสำนึก ให้มีความรักต่อสิ่งแวดล้อม ให้นักเรียนรู้จักการนำเศษวัสดุเหลือใช้ กลับมาใช้งานเพิ่มอีก เป้าหมายเชิงปริมาณ นักเรียนโรงเรียนอนุบาลค้อวังจำนวน สามร้อยหกสิบสี่ คน เป้าหมายเชิงคุณภาพ นักเรียนโรงเรียนอนุบาลค้อวังพฤติกรรมเชิงบวก มีจิตสำนึกในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม นักเรียนมีคุณลักษณะอันประสงค์ แนวคิดหลักการและหลักธรรม หนึ่ง มัชฌิมาปฏิปทาหรือทางสายกลาง สอง หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
กิจกรรมที่โรงเรียนอนุบาลค้อวังดำเนินการมีดังนี้ กิจกรรมที่หนึ่ง โรงเรียนน่าอยู่ วิธีการ สร้างจิตสำนึกในการรักษาความสะอาด ดูดูแลสมบัติของโรงเรียน มีความรับผิดชอบในหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย เช่น ห้องเรียน ห้องน้ำ และบริเวณโรงเรียนให้มีความสะอาด จัดสวนหย่อม ในโรงเรียนปรับปรุงดูแลห้องเรียนให้สะอาด มีบรรยากาศน่าดู น่าอยู่ น่าเรียน ขั้นตอนการการดำเนินการ หนึ่ง นักเรียนที่มีเวรที่เป็นเวรประจำวันของแต่ละห้องทำความสะอาดห้องเรียน สอง หัวหน้าเวร หัวหน้าห้องกำกับดูแลความเรียบร้อยในการปฏิบัติงาน สาม นักเรียนทุกชั้นมีพื้นที่ในการรับผิดชอบดูแลความสะอาด ทุกเช้าก่อนเข้าแถว โดยการกำกับดูแลของคุณครูประจำชั้น
กิจกรรมที่สองโลกสวยด้วยมือเรา วิธีการ การทำให้เพื่อนๆเยาวชนได้เห็นถึงสิ่งของต่างๆ ที่หลายๆ คนคิดว่ามันคือขยะที่เป็นต้นเหตุของภาวะโลกร้อน ให้สามารถนำมาทำให้เกิดประโยชน์ทำให้โลกสวยงามน่าอยู่ยิ่งขึ้น และยังทำให้เยาวชนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ขั้นตอนการดำเนินการ การดำเนินการดำเนินงานในระยะที่หนึ่ง หนึ่ง รณรงค์ประชาสัมพันธ์การจัดตั้งโครงการ สอง รับบริจาคกล่องนมขวดพลาสติกที่ดื่มเสร็จในแต่ละวัน สาม เพาะต้นกล้าผักชนิดต่างๆ ดูแลรักษาพืชผักที่ร่วมกันปลูก การดำเนินงานในระยะที่สอง หนึ่ง ดูแลต้นกล้าผักสวนครัว รดน้ำใส่ปุ๋ยกำจัดวัชพืช สอง แจกต้นกล้าผักสวนครัวให้ทุกๆคนที่สนใจไปปลูก สาม นำเศษวัสดุเหลือใช้อย่างอื่นหรือพืชชนิดอื่นมาปลูก เพื่อใช้ประดับสถานที่ต่างๆให้เกิดความสวยงามได้
ผลการดำเนินงาน หนึ่ง นักเรียนร้อยละ เก้าสิบห้า มีจิตสำนึกในการรักษาสิ่งแวดล้อม และเห็นคุณค่าของการใช้ทรัพยากร สอง นักเรียนร้อยละ หนึ่งร้อย ในโรงเรียนรู้จักการทำงานด้วยความเพียร อดทน และรับผิดชอบ สาม นักเรียนดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามที่กำหนด โรงเรียนอนุบาลค้อวังขอจบการนำเสนอโครงงานคุณธรรม เรื่อง
เยาวชนไทย รักสิ่งแวดล้อม น้อมนำความพอเพียง Save the world Save my life
เพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ